โดนไหมชะโด ชะโด ลงไปก่อนด้วยเมื่อกี้นี้ โดนโดนโดนมานี่ครับ โอ้โหโด ตามมาหน่อยตามมาหน่อย
สามดิ
โดนไหมชะโด ชะโด ลงไปก่อนด้วยเมื่อกี้นี้ โดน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 เร็วเร็วเร็วโดน
นับฟิล์มเล่นแล้วครับ
จิบคู่เลย
อะไรชะโดไหม
โดนโดนละ มานี่มานี่
รอซ้ำเลยรอซ้ำ
มานี่ครับ โอ้โหโดกล้องเปิดไหม
ใหญ่ ใหญ่แน่เปิดอยู่
กล้องเปิดไหม กล้องกูอะ
เปิด
เปิด
กล้องผมเปิดแล้ว
เปิด
สายขึ้นนะ
โอ้ย โดนะครับโอ้ยโด
เดี๋ยวผมช่วย
ตามมาหน่อยตามมาหน่อย
สามดิ
หูย เขียวปีเลยครับ
นั้นหนึ่งนะฟิล์มเขาช่วยโอ้ย
ซ้ำหน่อยครับซ้ำหน่อยครับ เห็นไหม
ตามโดนไหมครับ ไม่เห็น
เห็นตัวเห็นหางนะ เดี๋ยว
ไม่เห็น
ช่วยนะฟิล์มซ้ำก่อน
นะ เห็นหางเลย
ใกล้
เรียบร้อย ขอบคุณนั่นหนึ่งซ้ำให้ มาคู่เลยเมื่อกี้
นะ
<laughs> จับคู่ ลงไปเอาละ กำลังจะลงแล้ว <laughs> หนึ่งช่วยดึงด้วยเลย ไม่มาวะ
บอกว่ามาคู่เลยครับ
มันขึ้นข้างป่า สองตัวคู่เลย โอ้โห
เหยียบแล้วครับ
ไม่ถึงเลย
ไปต้อนก็มีโดยฝั่งนี้
โหเกือบผิดว่ะ เกือบผิดมั้ง รอดแต่ขางอะ ดูไซส์ โอ้
เอาเรื่อง
หมาน บอกแล้วมาเช้าทำบาปขึ้นเหยียบนกกระปูดไป2 ตัวครับ
เห็นคุยคนก็จุยเลยเหี้ยตามหลังมา
นี่
เข้ากันเลยเมื่อกี้ ใส่ครับผม กิโลนะ3 โลกว่า
อาจจะได้อยู่เนี่ย
ครับผม กิโลนะ3 โลกว่า
จะได้อยู่
ครับผม ไหนว่าขึ้นโดนไหนวะนะ เกือบผิด หากดไส้
สุดยอดมากครับ
อ๋อ เข้าค้าง เอาแก้มพอดี
ปิดไปแล้ว
แต่ใหญ่
แล้วสายนี่ยิงโดนไหนวะไม่เข้าเลย
ปลาอะไร ยี่สกไง ช่อน ดูเจี๊ยบ ซ้ำให้นะซ้ำให้
โฟกัสครับ เลือดสาดไม่ต้องห่วง
โอ้ ในตัวไหมเนี่ย โหเลือดสาดเลย ซ้ำปะ เห็นตัวปะ
ไม่ต้องซ้ำนะครับ เข้าหัวเลยครับ
โอ้ยังใหญ่
โอ้ย
โอ้ยเพิ่งจะรุดลงไปเอาเลย
ไม่ถึงแล้วครับ น้ำลึก
โอ้เป็นโลเป็นโล
น้ำลึกน้ำลึก
อย่าลงไว้ โอ้เข้าหัวเป็นโลครับ
ไม่ถึงครับ จับมือเลยครับ ไม่ถึงวะ
โหหมายังโหด เอาปลามาก่อน โอ
นี่ครับ
้ ยังใหญ่ครับผม
เข้าหัวเลยครับ
มาเจี๊ยบเรา แม่นมาก ไปชมแต้มต่อไปครับผม โดนครับ หัวแตกเลยตัวนี้ เฮ้ย ไม่มาวะเจี๊ยบ มันไม่มาวะ ทำได้ปะ ทำจะเอามึงจะลูกดอกจะมาได้ไหมเนี่ย สดเองลูกดอกเองจะมาได้เปล่า ตัวไม่ใหญ่เท่าเองปะ โอ้โห
แล้วกูซ้ำแล้วไม่ติดหรือเปล่า
เนี่ย มันไม่มามันทั้งกอยนะ ไม่มา เห็นไหม
เห็น
ก็ไม่ดึงไม่มาเนี่ย
แล้วกูจะซ้ำไปทางไหนดีวะ
ทางงูนได้ไหมเออเฉียงนู่นน่ะ ให้เจ็บซ้ำ
แผลบขึ้นบนหน่อยวะ
เจ็บซ้ำให้ครับ ขอบคุณครับผม
ไม่โดน
มันดึงไม่ขึ้น ดึงขึ้นมาดึงปลามาโอ้ตัวเล็กกันตัวเนี้ย
เดี๋ยว
ตัวไม่ใหญ่ธนาเจี๊ยบเลย
โหเรียกนะเจี๊ยบคนงงหมด
จากเยี่ยแดกอะ ตัวไม่ใหญ่ธนาจักรจักรใหญ่กว่า
ต้องยิงปุ๊บรีบดึงให้ไวที่สุด
นี่เองดูมันเข้าโกดิอะ นี่มันขัดอย่างนี้นะ โหดูซ้ายครับผม สวยๆ
เปิดไม่รู้เนี่ย
จำแต้มต่อไป
เปิดไหมเนี่ย
เปิด โดนครับโดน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  โดน โอ้โหสู้สู้สู้ สู้ครับ อุ้ย ขาดไปเลย โดนครับโดน ช่อนนะ ช่อนไอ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 ช่อน โอ้โหขึ้นไหมเนี่ย ช่อนครับ โดนไปช่อนนะ ใส่ต้องลงแล้วครับ เอาลึกไหมเนี่ย ลงน้ำแต่เช้าเลยนะ ไอช่อนไอช่อนไอช่อน ตัวสวยอยู่นะ เดี๋ยวจะขึ้นได้หรือเปล่าวะ โอ้โห ต้องลงไปเอาอะ ดูไซส์ นี่ครับไซส์สวยครับผม แต่ลูกดอกคงขาดแน่นอนครับปล่อยมัน ไข่เปียกอีกแต่เช้าแล้วครับ ไข่เปียกอีกแล้ว ตรงไหนมานะไหนชูหน่อยชูหน่อย บ้าหวานเจี๊ยบครับผม โอ้โหตัวสวย หมานจริงน่าจากเกเด็กครับ
อันนี้ ในล้างอีกเป็น10
นี่
มด มดกินปลาเป็น10เลยครับ
ปนิง โดนครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่อะ ปนินปนิน นินคลองท่าล้อ หมายลกหน่อย ปนินครับผม ไซส์ แต่ไม่ใหญ่ <laughs> นี่ครับแต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผม นินคลองชมเต้นต่อไปครับ โอ้ตัวแดง
นี่ตัวนู้นหรือเปล่าวะ
เอาแล้วนะเจี๊ยบ ตัวนั้นโอ้โหว่ายไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
อะไรนะเจี๊ยบ
ข้าง
เรียบร้อยเรียบร้อยแมนจัด
ร้อย เอา
สุดจัดประหลัดบอกหวานเจี๊ยบครับผม
ครับ ตอนแรกจะเอาตัวนู้น
อย่าเลือกมากเดี๋ยวอดนะจ๊ะ
เฮ้ยไม่อยู่ หรือเปล่าเนี่ย
ไม่อยู่อะไรก็หงายท้องนิ่นปะ
ทำไมมันเบาอย่างนั้น
มันตามสายแล้วมา มันต้องบอกมันต้องเชื่อคนชี้เป้าดิบอกว่าหลอกอ่ะ นอกจากบอกผมหลอกนู่นอยู่อีกนู่น
เอาปลาไปแล้วครับ โอ้ตัวน้อยว่ะ เหี้ย จะเอาตัวขาวหน่อย
ให้เก็บตัวเล็กไว้ก่อน ตัวขาวใหญ่ครับตัวขาวใหญ่ ชูหน่อยชูหน่อย
นี่ครับ
หมายรับแขกไปซ้อมมือ
ประมาณสัก4 นิ้วครับกำลังอร่อย
กำลังกินหวานเจี๊ยบครับผม เจี๊ยบ
ใหญ่สุดเลย
หวานเจี๊ยบ เฮ้ยเจ๊ยิงเผื่อหลังไปเลยนะ
โอ้ยกูชี้เป้าเว้ยกูชี้เป้าเว้ย
เอาเกล็ดไปกิน
มันต้องอย่างนั้น
หลุดปะไม่รู้
โอ้ใหญ่สุดอะตัวนั้นอะ
ไม่ใช่กลัวหลุดอย่างเดียวเพราะว่ามันลูกมันก็ลูกมันนี่ โดนแล้วครับ เฮ้ยปลามันล่องนี้นี่หว่า
ใหญ่สุดในฝูงอะ แน่นอนครับนักฟิล์มแน่นอนมากครับ
แน่นอนบ้ายังไม่เห็นตัวเลย
เนี่ย ขาวจั๊ว
โดนไหนวะเจ๊ะ
เข้าลึกเข้าตรงกลาง
โอ้ เข้ากลางเป้าไปพอดีเลย
แน่นอนมากครับ
สวย หวานเจี๊ยบ ใครจะมาได้นะ ดู location เนาะ
เดี๋ยวชี้เป้าให้ไม่ต้องกลัวเพื่อน
กูอยู่ที่ลาบไปจะหาย
ยิงโดนได้ไงวะ
กูเห็นมันแรงกำลังจะลงเห็นปะ
เออโอ้ยฝูงใหญ่มันมีตั้งหลายตัวนะ
แสดงปลาล่องดีนะปลาล่องดี ให้ดูตัว <coughs> ครึ่งโลได้ ไซส์ หวานเจี๊ยบ นู่น
มันขาวสุดในฝูงอะ
จากคนชี้เป้าให้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โดนครับ เรียบร้อย หงายท้องปรึงหงายท้องปรึง หงายท้องปรึงครับผม ตัวสวยอยู่นะ ปลางมน้ำอ่ะน้ำมันเหมือนแบบ ออกแล้วเน่าอ่ะ ไซส์ไม่ใหญ่อะไซส์ ตัวเล็กเล็ก